บียร์สี่แก้วโอ้โอ้โอ้ความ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 อ้าวอ้าวโอ้ บ่ต้องสิแตกดอกบนลูกค้าก็สร้างแม่มันกลับบ้าน
การขนส่งมันต้องระมัดระวังเด้ค่อยๆช้าๆค่อยๆช้าๆ
โอ้โตโตมันก็ติดเปล่า โอ้ยลงก็บ่ลงก็หลังลงก็หามกูลงเอ้าขึ้นแล้วก็ลงตัวเฮาบ่นี่เอ้าค่อยๆลงเฮาโอ้พอดีโดดพึกโอ้ ยอยากแจ้งดักโอ้ยไม่ไปเห็นว่าบ่มี
จิบกาแฟครับ
โอ้ย ว้ายไม่อยากมาแลกเข้าบ้านกูมูวะ โอ้ย
เอาเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปพระเจ้าออกอย่าฟ้าไป ปะตะ โอ้ย โอ้ทำหัว
อันเชิญครับพี่ครับเชิญครับเชิญครับเมื่อหนามาไหมนะครับ
โอ้ โหก็แตกละ มือหนาบ่ต้องมาไม่ดอกข้านี่
สีโทษวิธีการติดไฟครับติดยังไงครับดันเข้าไปอ่ายิ้มมัน
หัว เฮ้ยหลุดวะ โอ้ยหมาสีเมีย
มึงก่อนหน้ามันคือหกเถอะมังห้าเบกเมียมันโอ้ยโอ้ยมึงอย่ามากอดกูมึงมาฆ่ามึงอย่ามากอดลูกบุลูกโอ้ย
มึงอย่าหมุนอย่าหมุนกูเวียนเขาโอ้ยเศร้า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 กูไม่ได้เห็นอย่างมึงเนี่ยมาฆ่านี่มึงจะมาตีกูอย่างเศร้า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 กูขอโทษโอ้ย กูก็ไม่ได้เห็นอย่างมึงเนี่ยแหละมึงก็มากอดกูเห็นอย่าง
เฮ้ยพ่อใหญ่โอ้ยอุบัติเหตุเป็นยังมาล่ะโอ้เหลืองอากลากว่ารถขนสี โอ้ยเอาคนขับอยู่ไสล่ะสู ก็ไม่เห็นคนขับวะ อ๋อ <coughs> กูอยู่นี่ <coughs> กูอยู่นี่ เหลืองเออเฮอว่ามันพระแล้ว <coughs> สูไม่เห็นกูมาดิกูอยู่นี่ <coughs> โอ้ย ตำสีดีได้ไปมันรถดูดซ่วมเจ้านายบอกมาเก็บเรือยอดว่าโถมันคือยากยากนะโอ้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 โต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 โอ้ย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 แขนหลุดโอ้ยบ่ได้เรือยอดเรือยอดเอาเอารถรถรถเอารถเรือเอารถรถโอ้ยรถจะไปเรือยอดก็ตำมันโอ้ยพังเบิดหัวหน้ากูเลยทีไล่ออก บักคาบอกบักคำบักคุณ
เป็นพนักงานขนของครับวิธีประหยัดเวลาก็คือเอาว่างไว้เทื่อนกันหลายๆยกไปเทื่อเดียว
เออ
หลวงหลวงพ่อของเสีย เป็นปุกประเดกบองพันปีแล้วท้อท้ออย่าเหียไปนะโอ้โหเหียเบิดเหียเบิดโอ้ย ประเดกบองเหียเบิดเลยประเดก
นี่หมอบงเฮาเฮางัดใช่ไหมงัดขึ้นไปอีกงัดขึ้นไปอีกโอ้ยไม่สิรถเฮ้ยกูดึงไว้กูดึงไว้หมอโอ้โห มึงบ่ต้องเปลี่ยนดอกล้อรถมึงซ่อมรถรถ
เครื่องดื่มวันเป็กจะมอบให้เธอเครื่องดื่มวันเป็กมาละครับรับไปคนละประเทศ
โอ้โหบอกได้ไปเห็นเพื่อนมืดมันโอ้ไม่ได้เป๊กของเจ้า
นี่พนักงานเขียนรถเขียนโอ้ยเอามาใส่เก็บของคืนกับทีมรถเข็นเอาเอาเอาผมจะไปตามเขานี่ขูดสีกูเสียอย่างห้าพันมาเนี่ยใครโย่ถือใครขั้นเดี๋ยวขอโทษนะครับเด้อเอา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 ตาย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 จะไปตามเขาเออใครเนี่ยมึงมาตามมาเสียห้าพันอ้าวบอกจะไปใส่อีกเอาบอกเด็กที่ตามโอ้ยดอม